สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2563 ค่ะก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาเช่นเดิมนะคะวันนี้ก็พบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาพบกับตัวเลขนำโชคในแต่ละวันนะคะซึ่งได้มาจากอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันตักศิลาของเราท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะคะและ ตามปกติแล้วค่ะทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะทางสถาบันของเราได้เปิดคลาสเรียนฟรีค่ะทุกท่านสามารถเรียนฟรีกันได้นะคะก็จะมีคลาสทักษานำโชคนะคะราหูคนทรัพย์ค่ะดวงดาราพารวยนะคะซึ่งปกติแล้วจะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทุกท่านมาเรียนฟรีกันได้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ณ ตอนนี้ค่ะช่วงเวลานี้นะคะก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดอยู่ก็หลายๆท่านก็ยังต้องดูแลอยู่ที่บ้านยังออกไปไหนมาไหนกันไม่ได้นะคะนี่อาจารย์ก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมไว้ก่อนเผื่อท่านใดนะคะสนใจถ้าสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะคะว่ายังเปิดคลาส แบบนี้ในช่วงเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าลิงก์ไลน์กลุ่มของอาจารย์นะคะก็สามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะคะสามารถกดตรงชื่อรายการฮานอยพารวยค่ะเลื่อนลงมานิดเดียวจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มของอาจารย์แปะไว้อยู่สามารถกดเข้าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและเข้าไปจะเจอกับอะไรก็เจอกับอาจารย์และก็จะมีตัวเลขเพิ่มเติมในแต่ละวันของอาจารย์ท่านอื่นจะมีแอดมินนะคะวางตัวเลขให้เป็นเวลาค่ะก็สามารถเข้าไปพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกับอาจารย์ในนั้นได้เลยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้ไปทุกๆวันนะคะและวันนี้ก็มาเริ่มกันที่ดาวเด่นประจำวันเลยนะคะวันนี้ก็ ดาวดวงแรกนะคะดาวหนึ่งนะคะดาวหนึ่งค่ะอยู่หรือดาวอาทิตย์นะคะอยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาวิราชเกาะอยู่นวางลูกที่9มีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปูเอกอีกด้วยนะคะดาวเด่นตัวที่2ค่ะดาว4ค่ะ ดาว4นะคะหรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งราชาโชคและยังเป็นประเกาะอยู่นวางลูกที่5มีดาว3หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกอีกด้วยค่ะดาวเด่นตัวที่3นะคะคือดาว7ค่ะ ดาว7นะคะหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่1มีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางอีกด้วยดาวเด่นตัวต่อไปดาว3ค่ะ ดาว3หรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่5มีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปดาว0ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่6มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ค่ะดาว8ค่ะดาว8นะคะหรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคเกาะอยู่นวางลูกที่3มีดาว5หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางนะคะ ซึ่งในแต่ละวันของทุกๆวันอาจารย์ก็จะพูดดาวเด่นประจำวัน 6 ดวง แล้วก็จะคัดที่อาจารย์ชอบออกมา 4 ตัวนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ 0 นะคะ 108 ค่ะ 1083 1083 นะคะ ท่านสามารถจับคู่ 2 จับคู่ 3 นำไปเสี่ยงโชคนำไปวิเคราะห์ แล้วก็นำไปรับความรับเฮงรับความปังรับโชคได้เลยนะคะ ดาวเด่นที่อาจารย์ชอบ 1 ตัววันนี้ 8 ค่ะ ท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ตลอดทั้งวัน ตัวเลขของอาจารย์สามารถใช้ได้ตลอดทั้งวันเลย ไม่ว่าจะเป็นรัฐ ต่างๆ หรือหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็นำไปวิเคราะห์กันได้เนาะท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะ อาจารย์ก็จะ จับ 3 ตัว 2 ตัวไว้ให้เผื่อท่านใดนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบบนี้ไปทุกๆวัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วย แล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้ YouTube มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยไปไหนก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ไปทุกๆวัน ติดตามอาจารย์ให้กำลังใจอาจารย์แบบนี้ไปในทุกๆวันนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ